วันนี้รอบดึกแล้วค่ะข้าวกับข้าวจ้ะ ลาบหมูเด้อค่ะไม่ใส่พริกเลย ใส่พริกมันแสบท้องค่ะ กินแบบง่ายๆเลย แต่รอบดึกนะวันนี้ ลาบหมูไม่ใส่พริก สวัสดีจ้า มาทานข้าวด้วยกันเด้อจ้าลาบหมูจ้า